เอาละครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้มาอยู่กับผม ManueL นะครับ และในคลิปนี้มาอยู่กันในรายการเม็ดส้มเขาเล่นกันแบบนี้นะครับ วันนี้มาอยู่กับไบรอนอันดับหนึ่งประเทศไทย ชื่อว่า Aurora Cap นะครับ ก็สำหรับฮีโร่ตัวนี้นะครับ เป็น fighter ที่ได้รับความนิยมแล้วก็มาแรงมากๆใน patch นี้เนาะ เพราะว่านักแข่งเนี่ยเขาได้หยิบมาในการแข่งขันกันค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับ ทุกคนก็จะเห็นหน้าตาฮีโร่ตัวนี้บ่อยในตำแหน่ง offlane นะครับ แล้วก็แทบจะทุกทีมเลยที่จะหยิบไบรอนมาสักหนึ่งเกมนะครับ และในเกมนี้ครับเราก็จะมาดูไบรอนอันดับหนึ่งเดินเกมกันนะครับใน patch ปัจจุบันเนาะจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมการเดินเกมพร้อมกันเลยนะครับเล่นไบรอนไปทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบแปด เกมอัตราชนะ หกสิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับมาดูเซต rune item พลังแฝงของไบรอนอันดับหนึ่งนะครับสีแดงเนี่ยใช้เป็น Golden Body ห้า เม็ดนะครับ Onslaught ห้า เม็ดสีม่วงใช้เป็น Spirit สิบ เม็ดส่วนสีเขียวใช้เป็น Dragon Claw สิบ เม็ดนะครับพลังแฝงนะครับน้องเขาจะใช้เป็น Curse of Death นะครับมาดูทางด้านไอเทมนะครับไบรอนในตำแหน่ง offlane เนาะชิ้นแรกนะครับขึ้นเป็น Broken Spear รองเท้ากัน ซี ซี Oni Arm ดาบวีกดาบแดง แล้วก็ปิดท้ายด้วยเกาะเกิดนะครับอันนี้ก็จะเป็นเซต rune item พลังแฝงของไบรอนอันดับหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมการเดินเกมพร้อมกันเลยนะครับมาครับมาดูไบรอนอันดับหนึ่งเดินเกมกันนะครับทุกคนในเกมนี้นะครับอยู่ใน rank ประมาณ เก้าสิบสี่ ดาวนะครับในทีมก็จะมีเพื่อนๆน้องเขา call เกมด้วยเนาะเหมือนว่าจะเป็นเกมกดห้านะครับ call เกมทั้งสามคนเนาะ ก็สำหรับฮีโร่ตัวนี้นะครับไบรอนเนาะใน patch ปัจจุบันเนี่ยได้รับความนิยมค่อนข้างมากเลยนะครับเพราะว่าในการแข่งขันนะครับนักแข่งเนี่ยเขาได้หยิบฮีโร่ตัวนี้ลงไปแข่งด้วยนะครับแทบจะทุกทีมเลยนะที่หยิบไบรอนมานะครับไม่เกมใดเกมหนึ่งก็ต้องมีดับไบรอนมาแข่งเนาะตัวมันก็จะ ค่อนข้างได้รับความนิยมนะครับแล้วก็เป็น fighter ที่เล่นง่าย damage แรงด้วยนะครับมามาดูกัน ตานี้นะครับชนเลนกับวูคองนะครับ เวลสองก่อนด้วยนะครับตันไปอันนี้โอ้โหมีโอกาสได้ first มากเลยนะทุกคน เรียบร้อยครับใช้ flicker คู่กับ skill หนึ่งนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าไบรอนเนี่ยจะมี stack แดงเนาะ stack แดงตรงนี้นะครับสามารถเก็บได้สามหลอดเนาะ stack แดงนะครับก็จะดูดเลือดได้ด้วยนะทุกคน ซึ่ง เป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับแล้วก็ stack ตรงนี้นะครับ ยิ่ง stack เยอะเท่าไหร่นะครับ ulti ยิ่งแรงนะครับได้เกาะด้วย ได้พลังโจมตีด้วยนะครับ เป็นตัวที่โกงมากๆนะทุกคน นี่ครับ ก็ท่าสองนะครับถ้ามี stack แดงก็จะ stun เนาะถ้าไม่มีก็จะ slow นะครับ เป็น skill ที่ค่อนข้างเข้าใจง่ายมากๆนะครับใครอยากลองไปเล่นตามนะครับก็สามารถหยิบตัวนี้ไปเล่นได้นะครับ อ่าเป็นตัว เรียกว่าไงไม่พิวมากนะครับเน้นเป็น damage burst นะครับเข้าชุดเดียวปุ๊บปุ๊บหายอะไรประมาณนี้เนาะ ถ้าใครชอบแบบฮีโร่ damage burst นะครับ ตัวนี้ก็ฝากไว้อีกหนึ่งตัวนะครับ เอาไปลง rank กันได้ แล้วก็มันเอาจริงๆไหม ผมว่าช่วยเพื่อน tank ใน fight ได้ด้วยนะครับ เพราะว่า ulti เนี่ยมันได้โล่ด้วยนะทุกคน นี่ครับ ulti ปาบเขาให้นะครับ บูคองต้นเกม เอาอะไรมาสู้ครับ เจอไบรอนเข้าไป ทุบไม่ตายนะ แล้วคือน้องเขาเนี่ยบิวออกมาเป็นเจาะเกาะชิ้นเล็กชิ้นแรกเลยนะครับ offlane ก็สบายแล้วนะ อันนี้ เดินชิวๆครับ มีการมาดักด้วยนะทุกคนโอ้โหซ้ำเยอะจัดอะ โอ้ จิตใจทำด้วยอะไรครับเนี่ย คือแบบกะมาซ้ำลิงเต็มที่เลยนะ รอดักครับ รอดูการ combo นะครับ โอ้ยลิงเขาไม่มาว่ะ ลิงไม่มาแบบนี้ก็โดนตัด wave นะทุกคน อ่าลิงมาแล้วลิงมาแล้วลิงมาแล้วโดดมาปุ๊บยังไงครับ นะ หลบในป้อมอย่าบอกนะว่าขาป้อมอ่ะ รอนะ โอ้ยอันนี้พลาดพลาดพลาด ถอยก่อนเลยนะครับ โอ้ยตูเลนมา อันนี้น้องเขาบิ้วเป็นโบเคนชิ้นแรกเลยนะไม่ต้องพึ่งรองเท้าด้วยโอ้โห อันติไม่ทันนะช็อตนี้ คีล่ามาช่วยนะครับ คีล่าว่าไง โดนไหม คีล่าก็ damage ยังไม่มีนะเป็นตัวฟาร์ม late game เนาะ ต้องใช้ของสักระยะหนึ่งเลย ถ้ามีของเมื่อกี้ลิงก็หายไปแล้วนะครับ แล้วลิงเขาก็จะบิวเป็น ถุงมือคลิด้วยนะทุกคนแต่ทางนี้ได้โบเคนแล้วชิลแล้วนะ อันนี้ก็ขึ้นจรวดกับเลนนะครับแพปัจจุบันมีการ เพิ่มจรวด กระโดดเข้ามาทั้งเลนบนแล้วก็เลนล่างนะครับ ถือว่าเป็นการเพิ่ม option ที่เยอะอยู่นะทุกคนเพราะว่าต้นเกมก็จะมีแท่นกระโดดไป สามเลนแล้วใช่ไหมอันนี้มีแท่นกระโดดตรง buff อีกสองอันนะครับแล้วก็มี rune ด้วยอ่า ครบเครื่องจัด patch นี้นะ ลูกเล่นเยอะนะครับ อันนี้คีร่าก็ตามเก็บลิงไม่ได้นะครับ ก็ใครอยากดูฮีโร่ตัวอะไรนะครับคอมเมนต์กันมาได้นะทุกคนถ้ามีโอกาสนะครับผมจะหาฮีโร่ที่เพื่อนๆคอมเมนต์มาเนี่ยมาให้รับชมกันนะครับ ก็ดูเอาไปเป็นเทคนิคแนวทางกันได้นะครับ ตัวไหนที่แบบเออเราสนใจเราอยากเล่นตามนะครับจริงๆมันก็เก่งแทบจะทุกตัวเลยนะ ขึ้นอยู่กับ skill play ผู้เล่นด้วยนะครับฝึกบ่อยๆมันก็เก่งเองนะทุกคน อันนี้น้องเขาจะเน้นอัพไปที่ skill สองนะทุกคน skill ตันพื้นนะครับ ใครไม่ออกอรองเท้ากันซีซีเนี่ยก็จะลอยนานหน่อยเนาะ รอดักครับ ล่างแตกแล้วอะนะ อ่ะยังไงครับตรงกลางอ้าวไม่เอานะ ปิดบนดีกว่าไบรอนบอก ดักตรงนี้เผื่อมีคนขึ้นมา มีไหม มีหรือเปล่า แต่ไม่มีครับ พร้อมปิดพร้อมปิด flicker เข้าไปครับเรียบร้อยครับโหหลับเลย flick ไฟ ulti ทีเดียวนะครับ คาป้อมเลยครับผม แต่ข้างล่างก็ ให้คีล่าไปรับเลนนะครับ เนี่ยเห็นไหมทุกคนเวลามี stack แดงนะครับมันก็จะดูดเลือดนะครับ ซึ่งไม่ต้องทำอะไรเลยอันนี้เป็น passive ของไบรอนนะครับไม่ต้องออกของดูดเลือด ดีมากๆนะครับ นะครับชิ้นต่อไปนะครับขึ้นเป็นอะไรเอ่ย อันนี้อ๋อเหมือนน้องเขาจะเซตเป็นแบบรองเท้าเกาะวะเออเซตเป็นแบบ เวลาถ้าโดนเทกับลิงเนี้ยก็สับรองเท้าได้นะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเทคนิคการเล่นแต่ละคนนะครับ ชิ้นต่อไปน่าจะเป็นโอนิอาร์มนะทุกคน ตอนนี้ก็ ฟาร์มไปก่อนนะครับ เห็นไหมดักได้ไหมอ่าไม่ได้ดักไม่ได้ก็ มาดูตรงพุ่มจุดนะครับ อาจจะมีคนมาหรือไม่มา ถ้ามีใครมานะครับ เล็งที่ปู่ครับโอ้โหหายไปเลยครับผม ทาสองติหายไปเลย ข้างบนก็ต้องปล่อยนะ ไปไม่ทันนะครับ อันนี้ครับ skill สองไบรอนก็สามารถข้ามหินได้นะทุกคน ก็เรียกว่าเป็น skill ที่ ทำให้ไบรอนพิ้วขึ้นนิดนึงนะครับ mobility เล็กๆน้อยๆ ด้านล่างครับ ไม่ค่อยมีใครยุ่งด้วยนะ <laughs> ลิงเจอก็แบบเออไปเลนตรงข้ามนี่มีไบรอนอยู่นะครับ ปาบเขาให้นะครับหนึ่งสอง ulti นะครับหายไปเลย หายไวมากๆนะทุกคน ดูเด้งฮิวทีละร้อยนะครับ ชิ้นต่อไปก็ขึ้นเป็นเอ่อ The Diminisher นะครับหรือว่าดาบวีกนั่นเองเนาะ จรวดปึ๊บปั๊บนะมีคนเห็นนะ สวนได้เนี่ยเมื่อกี้ นิดเดียวนิดเดียว มีมีมันต้องแบบว่าเขาเรียกอะไรจังหวะเนาะ อ่ะอันนี้ก็อัพสองเต็มแล้วนะทุกคน warp ไปไหนครับเนี่ย warp ไปบนนะครับทำบน timing เป๊ะจัดนะครับแปดนาทีพอดีด้วย เรียกว่าใช้โควต้าคุ้มเลยนะครับ เดี๋ยวเหมือนว่าข้างล่าง จะมีการไฟกันหรือเปล่า ลิงตายละ นะให้เพื่อนไฟไปนะครับทางนี้ก็ เวทบัฟชิวๆ นะแต่ในทีมเนี่ยเขาคอกันอยู่แล้วนะครับก็ ขึ้นอยู่กับการคอการเล่นด้วยนะครับว่าเออ ยังไงให้ไปเติมไหมหรือว่าดันบนเลยอะไรแบบนี้นะครับถ้ามีทีมมันก็ดีอะทุกคนคือมันได้คอเกมคุยกันนะครับฟิกกี่วิล้างกี่วิอะไรอย่างงี้เนาะ ต้องมีสักหนึ่งศพแล้วปะ โอ้โหหายไปเลยครับผม combo ดักพุ่มนะครับท่าสอง ulti เนาะแล้วก็ตามด้วยท่าหนึ่งนะครับ ตัวบางๆนี่สามารถแบบว่าชุดเดียวล่วงได้เลยนะครับ carry mage อะไรแบบนี้เนาะ โอ้ชิบหายแล้วเจอฮายาไง ปาบเขาให้ ตายไหม นี่ครับผม การสวนนะครับสวนฮายา คือถ้าเมื่อกี้ฮายาไม่ตายเนี่ยอ่าน้องเขาก็อาจจะโดนสวนได้นะครับแต่ แบบคิดไวทำไวอะเนาะ สวนไวๆเลยนะครับเบิร์ดไปชุดเดียวไปเลยให้ฮายาแบบสวนเราไม่ได้ ลิงเข้ามาปุ๊บ หนึ่ง ulti นะครับ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โตโร่มาช่วยอ่าตูเลน เอานึกว่าลิงตายตูเลนตายนะครับคีร่าเข้ามาเก็บ ตีป้อมบนนะครับ ปาบเขาให้นะ มาแล้วผมดาบวิกแล้วก็ตามด้วยดาบแดงนะครับเป็น item basic นะครับของไบรอนนั่นเองเนาะ นี่ก็จะเป็นแบบสาย damage ล้วนนะครับไม่มีอ่าเป็นพวกของแท้งอะไรเลยนะทุกคน สาย burst สาย burst ปึ๊บไม่ถึงไม่ถึงอุ้ยตายได้เลยเนี่ย อ่ายังมีแบบ ulti อยู่นะครับแล้วก็ดาบเนาะ คือไบรอนเนี่ยค่อนข้างที่จะแพ้พวกตัว true damage นะครับ ตัวพิวๆอย่างเงี้ยเนาะจับยากๆอ่ะเออถ้าไบรอนแบบตีไม่ถึงเนี่ยก็อาจจะโดนเล่นเองได้นะครับ โอ้นี่แทงป้อมเลยวะ ก็คือ ulti เนี่ย cooldown ค่อนข้างที่จะไวมากๆนะครับแป๊บเดียวก็ใช้ได้แล้วเนาะ ไม่แน่ใจกี่วิลืมนับนะ นะครับก็ไม่ได้ใส่ rune ลด cooldown ด้วยนะทุกคน แก๊กดึงหรือเปล่าช็อตนี้ ก็คู่กลางครับเป็น combo แก๊กนาตาย่านะครับ combo สุด basic basic นะ อ่าช็อตนี้จะไปปิดหรือเปล่าครับตูเลนเห็นแล้ว เพื่อนบวกตรงกลางพร้อมกับมี flicker นะครับน่าจะเข้าไปปิดงานนะครับ flick ไปป้าบเรียบร้อยโอ้โหหายโคตรไวทุกคน ตูเลนยังไม่ได้ทำทำอะไรเลยนะ หายไปแล้วนะครับ จบเลยไหม ตายห้าแบบนี้น่าจะจบเกมนะทุกคน นี่ครับ เปลี่ยนรองเท้าตีไว้ด้วยนะครับ พร้อมจบเลย เกมนี้ถือว่าเล่นสบายมากๆนะทุกคน เขาชนเลนชนะด้วยเนาะช่วงต้นเกม ลิงไม่มีอะไรสู้นะครับ อ่านี่ครับก็จบไปแล้วนะครับกับการเดินเกมของไบรอนอันดับหนึ่งนะครับ ใครอยากลองมาเล่นตามนะครับ ผมก็ค่อนข้างที่จะแนะนำเนาะมือใหม่ offlane นะครับฮีโร่ตัวนี้ก็ ฝากเอาไปเล่นกันด้วยนะครับ ตัวโหดนะครับ ติด meta นักแข่งนะ ช่วงนี้ก็จะเห็นบ่อยด้วยนะครับผมสำหรับช่องทางติดตามของน้องคนนี้นะครับ น้องเขาได้ฝาก ไอ จี มานะครับผม ไอ จี นี้เลยนะครับ เป็น ไอ จี ของน้องเขานะครับ ทุกคนก็เข้าไปติดตามกันได้นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าอยากให้ผมเอาฮีโร่ตัวอะไรมาให้รับชมเนี่ย คอมเมนต์กันมาได้นะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
แนะนำของอร่อยตอนเล่นเกมนะครับ อันนี้เป็นหมูแผ่นอบกรอบตาอ่องแช่นะครับก็โปรตีนหนึ่งห่อเนี่ยได้โปรตีนถึงเจ็ดกรัมเลยนะทุกคน ไป ลุยกัน นี่นะครับ ข้างในก็จะเป็นแผ่นแบบนี้เลยนะทุกคน นี่ครับ ของอร่อย อืม อร่อยมากทุกคน ใครอยากลองนะครับ ผมแปะพิกัดไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ อย่าลืมเข้าไปกดกันเยอะๆนะครับ